เดี๋ยวเรามาติดตามต่อนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เอ่อก่อนที่จะคุยกับอาจารย์นะคะ เรา จะต้องถามแทน พี่น้องประชาชนเกษตรกรหลาย ๆ คนว่าผลดีของปุ๋ยอินทรีย์ หรือการทำเกษตรอินทรีย์มีข้อดีอย่างไร เดี๋ยวลองมาพูดคุยกับอาจารย์ว่ามีข้อดีอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาตค่ะอาจารย์คะ
<laughs> ก็ ก็คือ เอ่อถ้าถ้าในในในสวนผมถ้าจะให้เปรียบเทียบระหว่างปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีมีข้อดีอย่างไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดต่างจากผมนะ
อ่าค่ะ
ผมบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์ ดีมีคุณภาพดีกว่าปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ถ้าท่านทำเป็นนะฮะซึ่งซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเอ่อที่ผมไปดูการหมักปุ๋ยเอ่อของเกษตรกรบางทีก็หมักไม่ไม่ได้ที่หรือว่าเอ่อจุลินทรีย์ที่ไปย่อยสลายเนี่ยเอ่อไม่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ปุ๋ยหมัก ที่ไม่ดี ถ้าอย่างนั้นก็จะสู้เคมีไม่ได้หลายคนบอกว่า
ค่ะ
บอกว่าอ่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยได้ผลช้า นะได้ผลช้าแล้วก็
อืม
อ่าสู้ปุ๋ยเคมีไม่ได้นะพอจะรู้ผลเนี่ยใช้เวลาเป็น
ค่ะ อ่า
ห้าเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งบางคนคิดไปอย่างนั้นเลยนะครับ
อ่าอ่า
แต่หลังหลังจากที่เอ่อมาเจอผมแล้วผมสอนให้ทำปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพเนี่ยใส่ลงไปพืชตอบสนองเลย
อื
นะอย่างอย่างกรณีมีปุ๋ยอยู่ตัวที่เราทำจาก
ม
พวกเศษอาหารเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อินทรีย์วัตถุเราเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ค่า เขาเรียกว่าค่า ซี อี ซี นั่นก็คือค่าการ หลังจากที่เราใช้ปั๊บเนี่ยพืชที่ใส่ลงไปในดินแล้วพืชมันจะดูดไปใช้ได้เลยหรือไม่เนี่ย ปรากฏว่ามีค่าเท่ากับปุ๋ยเคมี
ค่ะ
นะ <laughs> มีค่าเท่ากับปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าเวลาใส่ปั๊บพืชตอบสนองเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเกษตรกรบางท่านเนี่ยเวลาไปใช้เขาก็ ปุ๋ยสั่งได้
คุยสั่งได้ค่ะ
ก็พูดอย่างนี้เลยนะปุ๋ยสั่งได้ นั่นก็คือต้องมีเทคนิคนะในการทำแต่ว่า
ต้องมีเทคนิค
อีกอันหนึ่งที่ข้อเปรียบเทียบที่ชัดเจนก็คือราคาปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย จะ ราคาถูกกว่าปุ๋ยเคมีโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนะ
อืม ค่ะ
ยุคปัจจุบันยกยกตัวอย่างว่า แปดยี่สี่ยี่สี่ผมเช็คเมื่อวันซืนนี่เองก็ตกตันละสามหมื่นสี่พัน
อืม
สามหมื่นสี่พันนะครับ แล้วผมว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยทั้งบวกค่าขนส่งบวกอะไรไม่น่าจะเกินตันละหมื่นเนี่ย
ค่ะ อืม
หรือแปดพัน เจ็ดพันหกพันก็ไอ้นี่ก็ต้องแล้วแต่
ค่ะ
สูตรอะไรเงี้ยซึ่งมันมันถูกกว่ากันเยอะแยะนะมันถูกกันเยอะแยะนะครับในในส่วนนี้ทีนี้ว่า
ค่ะ แต่ ค่ะ
ถ้าเรามารณรงค์ในเรื่องของ มันมัน มันก็น่าจะเป็น นิมิตหมายที่ดีบางทีเราก็ต้องมองในเชิงบวกนะในเมื่อต่างชาติเขา จะเป็นรัสเซียหรือประเทศไหนเขาเขาตอนนี้เขาไม่ไม่สามารถส่งออกปุ๋ยเคมีประเทศบางคนก็บอกขาดปุ๋ยเคมี
ใช่ค่ะจะบ่นกันใช่ค่ะใช่
จะไปกันไม่รอดแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะผมผมว่าลองหันมาคิดใหม่นะโดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศเรานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีมากมายนะฮะแล้วเราก็มาทำ
อืม
ก็ซึ่ง สมัยสักร้อยสองร้อยปีที่แล้วเราไม่มีปุ๋ยปุ๋ยเคมีเนี่ย
อืม
ปู่ย่าตาทวดเราก็ ปลูกทำการเกษตรมาถึงทุกวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
และอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อถ้าเราหันมาในเรื่องของการเอ่อใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้ดินเนี่ยดีขึ้นดินร่วนดินมีความเป็นกรดเป็นด่างอะไรเหมาะสมเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชและปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะมีธาตุอาหารต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์เลย
ก็คือมันอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่มันจะมีธาตุอาหารต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะไม่ว่าเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม copper โบรอนคลอรีนเหล็กสังกะสีแมงกานีสครบหมดเลยนะ
ค่ะ
แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันมีแค่ สามตัวคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม นี่คือข้อแตกต่าง
อืม